สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แฟนเพลงของช่างเดชดีเซลครับผม วันนี้เรามาเตรียมแซซีเนาะแซซีของไอ้หลง215ครับผมคาซีแคบ แคบพอๆกับ หัวยาวเนาะ นี่ครับ วันนี้เราก็จะมา วางเจ้า 6RB ครับผม วางเครื่องใหญ่ เจ้า 6RB ตัวนี้ก็ประมาณ340 HP เนาะ PH PS นี่ครับ ตัวนี้เครื่องใหญ่ใหญ่มาก นี่ครับ เครื่องใหญ่ครับ ตัวนี้ก็รอครับผม รอรถเฮียบครับผม รอรถเฮียบมา ยกทำท่าขึ้นว่ามันจะได้ติดตรงไหน จะได้แก้ไข พวกนี้เราก็ปาดแล้ว ติ่งมันยื่นออกมาครับผม ติ่งมันยื่นออกมา มันจะโดนคัสซีเนาะ เราก็จะแต่ง นี่ครับ ก็จะ ประมาณนี้เลยครับผม เนี่ย คัสซี215ครับผม คัสซีแคบครับผม แคบมากตัวนี้ พอๆกับหัวยาวเนาะ เราก็จะได้ทำการแสดง ทำใหม่ นี่ครับ เตรียมคัสซีเรียบร้อยแล้ว เตรียมคัสซีเรียบร้อยแล้ว อันนี้รับทำครับผม รับทำรับวาง ครับผม วางเครื่อง วางหัว ดัดแปลงทุกอย่างครับผม เบรกแห้ง เบรกน้ำมัน เบรกลมอะไรจาก เบรกน้ำมันเนาะ ใครอยากจะทำเป็นเบรก ระบบลมล้วนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม ทาง เพจได้เลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินเข้าไปตอบพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็เราก็รอรถเฮียบนะฮะ เราก็เตรียมแชสซีอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนี่ครับ เราก็ทำการแสดง เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องขึ้น ว่าเขาจะติดตรงไหนเนาะ นี่ครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ